กับพี่เตอร์เขาบอกความแบรนด์ละเพื่อนเป็นเจ้าของแบรนด์พรีเซนเตอร์เองไงหน้าเขาติดอยู่นะ อีหยังกับเฮ็ดตำรวจสิพาเฮ็ดดอก พี่ก้องเท่าไหร่พะนะ เดี๋ยวเราแป๊บ ยำก่อน
ทุกครั้งที่กดเข้ามามันจะมี
มันจะมีนี่สวัสดีใช่ไหม
ใช่มันจะสวัสดี
ใช่ถ้าเข้ามาถ้าเข้ามาครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้ พ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์
เลิศ
ว้าว
พ่อเอกก็มา พ่อเอกเจ้าของผลงานเพลง
เดินนั่งเลย
พี่หม่ำ
วันนี้แต่งหน้าพอดีครับเขาบอก พี่ไผ่พงศธร
อ่า
ไหนดูสิว่าใช่หรือไม่ ไหนดูซิว่าใช่หรือไม่ง่ำไปก่อน อันนี้เป็น coffee เพื่อสุขภาพ coffee ตัวนี้ทุกคน บอกเลยว่ากินดีมาก coffee เพื่อสุขภาพมันมันไม่ใช่ coffee เพื่อแบบบัวบัวบัวนะเป็น coffee เพื่อ ดูแลสุขภาพจริงๆ แบบใครที่รักสุขภาพอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ coffee แบบบัวบัวบัวนะ จะปิดหน้าก่อนนะใครทุกคนว่าใครนั่งท่านี้ ทุกคนว่าใครนั่งท่าแบบนี้ใส่เสื้อลายสก๊อต ทุกคนว่าใครมีตา ให้ดูแค่ตานะ อันนี้ใคร ให้ดูแค่ตา ใครจ๊ะ ให้ดูแค่หู เขาเรามึงเปิดถอกกูอยากซื้อแล้ว
ฝนตกรินรินหอมกลิ่น
แท้แลนพี่ไผ่
ไอ
พงศธรไผ่คอฟฟี่
เลิศ
ไผ่คอฟฟี่มีกี่ซองมากี่ซองวันนี้ฉีกได้ป่ะนี่
สิได้จ้า
พี่ไผ่แล้วเบิ้งอยู่บ่นี่แล้วก็บอกส่งสติกเกอร์ให้ฉันวันนี้สินค้าพี่ไผ่พงศธรเข้าช่อง น้อง หลงทางอาหลงหลงทางหลงทีบ ชงน้ำยังพี่ แล้วกูกินกาแฟตอนนี้
ต้มแล้ว
มา
กินไปเลยเป็น เป็นกาแฟบำรุงร่างกายนะคะใครที่แบบเป็นสายกาแฟ แต่อยากเปลี่ยนจากแบบกินน้ำตาลกินพวกครีมเทียมกินพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาเป็นแบบแบบเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวนะ สิบซองเหรอ
ใช่ไม่มีน้ำตาลทรายไม่มีคอเลสเตอรอล
ระวัง นะระวังระวัง
เซยังเทยัง เทยัง
เออ เที่ยวไหนก่อนเที่ยวไหนก่อน
ล้างมือล้างมือมึงก็อยากเทเองแล้วมึงกับบอกกูเทแต่ว่าปกติก็เทเองอะไร
เอาแก้วใหญ่หรือแก้วเล็กดีทั้งนั้น
แก้วเล็กจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดกินหมดแก้วใหญ่กูอาจจะ
แค่เล็กแค่เล็ก
ที่เหมือนเลย
ฮะ
เป็นรอยน้ำอะไรนี่
คือมันให้เกือบ
รอยปาก
มึงสร้างกวนบอกูด่ามือเดี๋ยวมึงเอาเกือบเดี๋ยวกูจะแก้วกูตี
รอยปากปากใครก็ไม่รู้
เอาเราเป็นปากได้ไงอ่ะ
ก็ล้าง
หรองั้นไปเอาแก้วมาขาไปล้างมาอันนี้มันเอาใหม่เอาใหม่ซะ
เวลา
เอาแก้วใหญ่ไหมล่ะ
เอามันมีกี่อัน
นี่อันเล็กอันหนึ่งอยู่
เอามาเลยค่ะ มาเลยครับผมมาเลยครับมา
ครับพี่
พี่ไผ่ Coffee เขาดังมากตัวเนี้ย แล้วเขาจ้างคนไปไลฟ์เยอะนะ
เดี๋ยวนะ
เขาจ้างคนไปไลฟ์เยอะนะ
ดีให้
ไปดูย้อนหลังได้
อ่า
จ้าง
น้องยูริ
น้องยูรี่
ใช
น้องยูริ
น้อง
ยูริไปกี่ครั้งแล้ว
สักขังไม่จะแซม
สองครั้ง สอง น้องผู้หญิงว่ากินแรง เข้าตีกันเข้าไปเลย
อืม
ปกติขายเท่าไหร่นี่
ปกติหนึ่งถุงนะคะร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สิบซอง
ปกติหนึ่งถุงร้อยเก้าเก้าหนึ่งกระสอบร้อยเก้าเก้าวันนี้ขอราคาพิเศษได้ไหม พี่ไผ่ร้องเพลงนี้คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่านานแค่วันนี้ให้ support พี่ไผ่ใครดูอยู่นะครับ
ใช่
เราเขาเรียกว่าอะไรเราจะมากินกาแฟพี่ไผ่กันอ่า ช้อน
อ่ะลองดูสิครับแบบอ่ะอ่ะอ่ะรสชาติก่อนก่อนที่จะขึ้นตะกร้า
ขอขอขออนุญาตคน
ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะสมุนไพรสามสิบเก้าชนิดในหนึ่งซองอ่าหนึ่งกระสอบจะมีสิบซองเล็กนะคะกินได้สิบวันเนาะวันละซอง
โอ้ แซ่บ
นะคะ
อืม นัวมาก
สารสกัดจากสมุนไพรทั้งนั้นนะคะทุกคนขา
อร่อยนัวขอบคุณนาย
เออ
โอ้อร่อยนัวคอฟฟี่พี่ไผ่คอฟฟี่กาแฟสมุนไพรเนาะ เดี๋ยวนะ ไปเบิ่งสารสกัดก่อนว่าประมาณแปดกระดาษ สารสกัดเยอะมากอ่ะ
เป็นกาแฟ อาราบิก้าแท้นะคะ
เป็นกาแฟอาราบิก้าโอ้
อ่ะรสชาติยังไงครับบอส
หอม
อ่า
กำกลุ่ม อ๋อกลมกล่อม กลมกล่อม
สำหรับอันนี้ก็คือแบบสำหรับคนรักสุขภาพอย่างที่บอกว่าใครใครอยากหลีกเลี่ยงแบบน้ำตาลอยากหลีกเลี่ยงครีมเทียมต่างๆ
เลือด เลือด นัวเข้มข้นไม่หวานกลืนง่ายหอม เท่าไหร่จากแล้วเก้าขอราคาพิเศษพี่
หนึ่งถุงนะคะหนึ่งห่อใหญ่จากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
เลิศฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้สิบซอง
เฮ้ย
กินวันละซองตกวันละสิบสองกว่าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยเหรอ
yes
กาแฟนักร้องชื่อดังระดับประเทศนะนี่ทำไมขายถูกจัง ร้อยยี่สิบเก้า พี่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้เลยครับผม
อ่า
รีบเลยจากร้อยเก้าเก้าวันนี้ส่งฟรีไหมนี่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีครับ เด ร้อยยี่สิบเก้าบาทเด
กดมาเลยค่ะ หนึ่งถุงนะหนึ่งกระสอบใหญ่หนึ่งห่อใหญ่นะคะได้สิบซองเล็กนะคะดื่มได้ชงได้แนะนำให้ชงร้อนเนาะชงร้อนกินตอนเช้า
อร่อย
นะคะ
อร่อยผม confirm อร่อยแซ่บเป็นอาราบิก้า
อ่า
อาราบิก้า ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทวันนี้ support เพิ่นจ้างเขามาอะไรสุดนี่ไปว่าเขามีคนเบิงเขามีคนสื่อพี่น้อง support พลังเพื่อนฟินแลนด์ยอดขายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออ
เหล่ากง ฮ่องกงฟุตเชื้อราตามโรคผ้ากากเกี้ยน เพราะแล้ววันนี้ช่วยเหล่ากงด้วย ร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งห่อ
สั่งแล้วจ้าตอนนี้ขึ้นสองตะกร้านะคะบอสหรือใครที่อยากได้สามถุงสามกระสอบสามถุงสามกระสอบนะคะได้เหมือนกันนะคะปกติห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทตอนนี้เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามห่อใหญ่ค่ะมา มีให้เลือกสองแบบใครจะเอาแบบหนึ่ง
มีฮาลานมีฮาลานมีฮาลานนะจ๊บ
เออ
มีฮาลาน
ฮารานทานได้นะคะ
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
yes
ไขมันก็น้อยมากน้ำตาลคอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์ รักสุขภาพบำรุงร่างกายเป็นกาแฟบำรุงร่างกายกาแฟพี่ไผ่พงศธร ป้าถูกมากเลยร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่ะได้ห่อบักใหญ่เลยอ่ะดู
ชายย่าหวานแทนน้ำตาลนะคะทุกคนตัวนี้
ห่อใหญ่กว่าหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกอ่ะทุกคน่
ใช
เกอเกอเขาบอก
หึ
นี่ห่าวเกอเกอ คืออะไรเกอเกอนะที่
ฉันรู้จักตาเหยียนยาว
คือ
มาก
เกอเกอมากๆหรอ
ไม่รู้
โอ้
ว่าบางทีพูดภาษาจีน
เป็นคนจีนมาก่อน
ที่
เรื่อง
จีนยังล่ะ
เสือผืนหมอนใบมาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมานะนี่
คือจิตะคือจิคือจิว่าคณะมันจะมาแหล่เหมือน เกอเกอเกอคือพี่ชายเกอเกอ
ถ้าเด็ก
แรงแรง
เออ
นี่ เอาไปเลยตัวนี้นะ ร้อยยี่สิบเก้าบาทกาแฟพี่ไผ่พงศธรอร่อยมากหอมมากใครสนใจกดให้พี่ไผ่พงศธรใครเคยฟังเพลง พี่ไผ่บ้างเพลงดังสุดของพี่ไผ่คืออะไรในในใจคุณเพลงที่คุณคิดว่าดังที่สุดในใจคุณเพลงอะไรมาเดี๋ยวตัวอย่างหนึ่งเพลง
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน
เหรอ
จากบ้านนา มาดน
แต่สำหรับฉันใช่ไหมคนบ้านเดียวกันดังสุด
แมน
อันนี้อันนี้อันนี้เพลงหรือเปล่าเลือกเลือกจะไม่ทันหรอ
ไม่ เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงอัลบั้มแรกของแก
หรอ
ฝนรินเนี่ย
เอาไงให้เอฟ ซีแล้วก็สาวกันตึมก็ได้นะจึมโพจึมจึมสาวกันตึมยุคใหม่
ฝนรินอ่า เมียหนุ่ยมากหลายแม่ฉันมากหลายมาก่อน
สีสานแดวอีสานตาย
สาวกันตรึมกับคนบ้านเดียวกัน
แต่ว่าคนบ้านเดียวกันน่าจะเป็นแบบว่าดังมากเพราะว่าเป็นภาษาไทยไง
เขามันเอาไปทำละครเอาไปทำอะไรเยอะดาราร้องเยอะด้วยเพลง
ใช่ ใช่
แล้วก็ทบสองลูกอีสาน
นี้
อืม ใครเป็นแฟนเพลงพี่ไผ่มาเลยตัวนี้
อุ้ยฉันซื้อเป็นอัลบั้มด้วยสมัยตะกี้
หนึ่งกระสอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบเก้าพี่ ร้อยยี่สิบเก้าบาท
หรือสามกระสอบนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มิสตา เป็นเพื่อนไม่ได้อยากเพราะอยากเป็นแฟน ก็มีเฮ้ยเพลงนี้ไม่ฉันเคยได้ยินเพลงนี้มาแล้วว่าไง เป็นเพื่อนไม่ได้
เพราะใจจึงอยากเป็นแฟน
โอ้ย
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกเลย
เพลงนี้เลยเหรอ ฟังเพลงไทยเพิ่งหัดฟังเพลงไทยเดือนก่อนเองนะฮะ
โอ้อืม ทอบอลุ ทอบอลุอิสาน
พี่บอกว่าใส่น้ำเยอะไปเหรอ
หา แก้วพอดีนะอันนี้ก็แก้วแก้วแก้วกาแฟพอดีนะคะ
แต่ผมอร่อยนะพี่
เอ
ผมแซ่บ
อ
ผมไม่ว่ากาแฟอะไรมันอร่อยมาก แซ่บมาก หนึ่งซองดูดิใหญ่มากหนึ่งซองให้ถึงสิบห้ากรัมเลยนะ
ใช่ตัวนี้นะคะรวมสารสกัดจากสมุนไพรสามสิบเก้าชนิด
อะไรบ้างถ้าเกิดถ้าเกิดนับก็คงแบบเต็มไปหมด
มีเห็ดหลินจืออ่าที่ที่ดูหลังซองจะมีบอกค่ะบอส
อืม
หลังซองจะมี บอกเลย
เอาใหม่แก้วหนึ่งเทแบบลองเอาแบบน้ำพอดีสิ
สมุนไพรของ
บางคนบอกว่ามันเยอะไปแต่ผมว่าผมโอเคนะมันพอดีไม่ไม่จืดเลยนะ มันมันไม่เห็นสีอะอย่างเงี้ยต้องเอาแก้วใส่ ก็คือบอเซตไม่นะตีแก้วใส่
อ่า
เอามาอีกตัวหนึ่งต้องใส่ แต่ผมอร่อยชอบ
สารสกัดจากโสมจากขมิ้นนะคะเมล็ดกาแฟแบบไม่คั่วอ่า
กินดีมาก
จากชาเขียวจากแปะก๊วยใบมะรุมมะขามป้อมอุ้ยสมุนไพรสามสิบเก้าชนิด
ใช่ เลิศนะ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ไผ่บอกว่าเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพคืออะไรใครที่อยากดูแลสุขภาพใครที่อยากลดน้ำตาล อันนี้เบาหวานบว
บว
บวคด
บอบอเรากระตือนเองกูงงมาก
จะเดินเอง
บอเราก็ชอบเองครับเจ้าของ
บวคด ดื่มได้ชงได้เลยอันนี้นะคะเพราะความหวานมาจากหญ้าหวานนะทุกคน เออดีต่อสุขภาพใครรักสุขภาพใครอยากบำรุงสุขภาพ บำรุงสุขภาพคืออะไร
ซับนี่ตี นี่ตีทำนี่ฟอตี
ฮะ เลยเหรออ่ะลองดูลองดูลองดูก่อนลองดูก่อน
กระจังว่ามันมันหลายโพดตีจังเลยมันก็พอดีบอหรือจังเลย
ได้ได้ลองดูก่อน
ส่วนพอดีบอกาแฟ
จากคันแม่ซันแม่ฉันก็เต็มแก้วเลยยาบกคุม
<laughs> บ่อิ่มเนาะ
โอ้
ได้หลายขึ้นหลายดี
เอาอีหลี
แต่ว่าไม่แต่ว่าใส่ใส่น้อยมากก็สีเดียวกันนะไม่ได้ต่างนะครับ
อ่า แล้วแต่คนชอบความเข้มข้นปะ
ใช่บางคนชอบชอบกินเยอะ
ใช่แต่แม่ฉันยามบกคุมแม่ฉันก็เติมน้ำหลายๆ ใส่กระติกหนึ่งบุญซ่องหนึ่งยามบกคุม
เออว่ะ ใส่น้ำเล็กมันก็ไม่มันมันก็อร่อยขึ้นไปอีก
อร่อยกว่า อ่าเข้มข้นกว่า
ใช่
ตัวนี้เป็นอาราบิก้านะคะเป็นกาแฟอาราบิก้านะทุกคนนะ
เออพี่ไผ่ใช่ใช่พี่ไผ่อุ้ยอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกอ่ะ มันนัวขึ้นอีกอ่ะ
เออ
อืม อุ้ยอร่อยมาก
บวทานได้ค่ะบวทานได้
เสียบ
ทุกคนค่ะตอนนี้รีบกดเลยราคานี้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะหนึ่งหนึ่งกระสอบใหญ่เนาะจากปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ใช่อร่อยมาก เออพี่ไผ่ผมเชื่อพี่แล้วมันอร่อยมากสิบคะแนนให้ไปแปดพันคะแนน
เออกับคนไทยเนาะ
อืม
พี่ไผ่ลองแล้วว่าน้ำน้อยอร่อยกว่าเอออ่ะเราไปดูใครไม่เชื่อลองดูนะ
อืม อืม สิบ เก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งกดตะกร้า
สามห่อได้ร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะเลิศ
วันนี้บอสไม่นอนแน่ๆผมได้นอนเดี๋ยวผมมีกาแฟ อันเนี้ย ผมชอบอยู่แล้วผมได้นอนอยู่แล้วพี่ผมเป็นคนนอนง่าย อืม
บวคดดื่มได้จ้า
แซ่บแมวคือแซ่บแท้ มันอร่อยมากเลยนะคนบ้านเดียวกัน
ใช่
อร่อยมาก
กาแฟของไผ่พงศธรคนบ้านเดียวกันไปละ
คือสารสกัดของเขาคือเยอะมากผงกาแฟอาบริก้าผงกระชายอีลูนิน
อ่า
อินูลินโพลิเดกโตรสเบต้ากลูแคนสารสกัดจากโทจิเบอรี่สารสกัดจากถังตังชู่โอ้ยถังตังเช่า สารสกัดจากเห็ดหลินจือผงขิงผงข่าผงมะนาวเทศผงมะกรูดสารสกัดจากโสมสกัดจากขมิ้นสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่วสกัดจาก
อืม
สกัดจากสารสกัดเจียวกู้หลานสกัดจากชาเขียวสกัดจากแม่กล้วยว่าแปะกล้วยสกัดจากใบมะรุม สกัดจากมะขามป้อมเม็ดองุ่นสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่อู้อันนี้ดีนะสกัดจากพลูคาวสกัดจากผงงาดำผงผงงาขี้ว่อน แอลอาร์จินินสกัดจากโสมตังกุยโอ้ยตังกุยก็มี
อืม
ลูทีนโคเอนไซม์ คิวเทนสตีวีออน ไกโคไซด์แคลเซียมอะมิโนเช ซิกคิเลต แมกนีเซียมเอมิเนแอกลิคิซิเลต
อืม
โคมิเนียมอะมิโลอย่างนี้อะมิโนแอ คิเลตเบต้าแคโรทีนวิตามินหนึ่งวิตามินหกวิตามินเอวิตามินสิบสองโอ้โห
ครบ
แล้วร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่ะ
สามสิบเก้าสารสกัดสามสิบเก้าอย่างในหนึ่งซอง
แปะกล้วยเออไม่ใช่ไม่ใช่แม่กล้วย
แม่ป่วยแปลว่าอะไร
<laughs> บ่กินกาแฟกะสิสั่งเป็นบ้า
เออสร้างให้แน่อยากหยอดขายทรมทราย
เออสั่งให้แน
อยากห่ยอดขายแบบเลิศๆให้เขาได้ลือได้ซาซาวาพยาบาลฟินแลนด์ขายไพคอฟฟี่ได้ยอดล้านแตก
คนซาเบิดบานมืออย่างก่อน
ขายเดียวกันพอดี บ้าน้องมันบ่มีมือแต่ง
นี่ทบลายทบลายทบลายเราเราลองได้
เออ
ผ่านงาเอาเข้าแรงไม่ทำกันบ้านมาเลยลูกเอ้ยทำ แม่
ไม่ทำอะไร
กาแฟสามที่แปดย่างไปเดี๋ยวใครจำได้เจ้าของแม่ก็จำอะไรให้กันหรอวะ ปาดอย่ามาด่าฉันเด้อ อย่ามาดูถูกฉันเด้อดูถูกคนหรอกันนะดูถูกแล้วดูแล้วถูกคนเราถูกคนเราด้วยไป
เออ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 
ดาราห้ามศูนย์ไม่ทำกันบ้านพอนะพี่กาแฟน่ะผมรู้ผมน่ะสั่งมากินบ่อยผมน่ะกินก่อนพี่จะดูจากผมอีก เด็กในสังกัดผมน่ะไปไลฟ์สดขายน่ะ กี่รอบแล้วพี่
เพิ่นก็ฝากมาให้เพิ่นก็เอาติดไม้ติดมือมาให้ตลอด
ผมกินจนวินแล้วผมกินตลอด แต่ผมแค่รอเพิ่นจ้าง
ช่วยเรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
ตัวนี้คือบำรุงสุขภาพคือผู้สูงอายุกินได้วัยรุ่นกินได้คนทำงานกินได้สมองมันจะแล่นทานตอนเช้าสมองมันจะแล่นสมองมันจะวิ่ง
อ่า
coffee ตัวนี้เป็น coffee ที่เหมาะกับคนที่อยากดูแลสุขภาพมันเหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงหนึ่งทำงานหนักพักผ่อนน้อย เป็นเพื่อนไม่ได้ ใช่นั่นแหละทีเนี้ย ตัวเนี้ยกินดีเพราะผมกินมาหลายครั้งแล้วแม่แซมน่ะไปไลฟ์สดมาแปดรอบแล้วบอกกองว่าอยู่ก็แบบสิ้นจังไปไล่จนว่ามุ่นแล้วอืมพวกผมกินมาจนเหนื่อยแล้วและรู้ว่ามันหอมอร่อยแต่ผมน่ะชอบเทน้ำเต็มแก้วว่าอะไรรู้ไหมผมเป็นคนกินกาแฟคือเต็มตลอดผมกิน black coffee ร้อนของตามทุกสาขาของพวกอเมซอนอะไรเมอร์เซอร์ว้าเออตลาดของหางตลาดผมก็เต็มแก้วเหมือนกัน แล้วพอผมผมกินเนี่ยผมติดเต็มไงแต่ว่ารสชาติมันดี รสชาติอร่อยมาก
ไม่เน้นเน้นน้ำร้อนเยอะๆจะได้ลองคอ
ใช่แต่วันนี้ ร้องไห้เอา อย่าเพิ่งร้องไห้อ๋อ
ลองให้จบเพลง
ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพเพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆบำรุงร่างกายคนทำงานหนักพักผ่อนน้อยนอนดึกตื่นเช้าหรือว่านอนเช้านอนค่ำเป็นคนที่ชอบแบบวิงเวียนศีรษะเหนื่อยเพลียร่างกายกาแฟนี่คือบำรุงอย่างดีเลยไปฝากพี่ฝากป้าฝากน้าฝากอาตอนแบบปีใหม่เนี้ยสุด
ตื่นเช้ามานะคะชงกาแฟนี้ดื่มก่อนออกไปทำงานเนาะจะได้สดชื่นกระปี้กระเป๋า
ๆใช่ ใช่
ตลอดทั้งวัน
ตะมาก
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลความหวานมาจากหญ้าหวานนะทุกคนค่ะ
อยาก ใช่
ก็รู้สึกว่ายาเทียม
อย่าว่าอย่าเทียมถอ ส่วนประกอบมันเยอะคือ
ใช่สามสิบเก้าชนิด
ส่วนประกอบมันสามสิบเก้าชนิดคือผมทำไมต้องอ่านเพราะอยากให้ทุกคนฟังแต่จริงๆผมพูดก็ได้เพราะมันเยอะจริงแล้วมันเลิศจริงๆอืมตัวนี้อร่อยจริงรสจริง ลองเพลงให้สิลองเพลงให้จบเพลงสิจังสิซื้อ
อืม
เพลงอะไร กินแรงไหม
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
พี่กาแฟหอมมากผมรู้ว่าแบบโรงกาแฟมาควบอยู่หน้าจมูกผมหอมจริง
เป็นรสอะบะอ่าหรือ <laughs> เป็นกาแฟอาราบิก้านะคะหอมแบบกาแฟอาราบิก้า
ๆอืม
เออ
แซ่บ
ส่วนสกัดสำคัญนะคะก็จะมีเห็ดมีโสม
มันนัวนัวมันหอมหอมมันไม่หวานคือไม่หวานเพราะตัวนี้คือหวานจากหญ้าหวานใช่ไหมตัว่นี้หวานจากหญ้าหวานนะไม่ใช่หญ้าเทียมเพราะหญ้าเทียมเอาไว้เตะบอล
ใช ห้ามกินยาเทียมนะคะ
เอางี้ใครเคยกินกาแฟพี่ไผ่คอมเมนต์มาใครเคยทานดื่มกาแฟของกาแฟพี่ไผ่
จ้ะ
ไผ่คอฟฟี่ใครเคยดื่มใครเคยดื่มไผ่คอฟฟี่เมนเข้ามา ใครเคยดื่มไผ่คอฟฟี่เมนเข้ามาเลยครับอยากได้ผมจริงเลยผมจริงนะ no filter นะผมจริงเด้อผมจริงเด้อ ผมจริงนะ no filter นะผมจริงนะ นี่ ผมจริงนะ ผมจริงนะ no filter นะจ๊ะผมจริง
เคยดื่มค่ะ
คนดื่มประจำเยอะมากเลยอ่ะพี่
สั่งตลอดค่ะ
เฮ้ย
ใครได้ราคาไหนบ้างคะ
ลูกค้าเยอะมากแบบเม้นแบบเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
อ่ะนี่เขาบอกว่าครีมเทียมใช้น้ำมันรำข้าวค่ะอืม
เฮ้ยพี่น้องเขาบอกว่าสิเคยกินแล้วหน้าเด็กมาก
ฮะ
หืม กันคิ้วข้างไหน ข้างเธอ
นัตตี้ที่จะรถมอเตอร์ไซค์
ดื่มทุกวันตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่พี่เคยซื้อเท่าไหร่พี่เคยพี่เคยซื้อราคาร้อยอ่าร้อยเก้าเก้าใช่ไหม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทปกติ
แต่วันนี้เขาขายเพียงแค่ ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
อืม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพายคอฟฟี่
แต่ฉันเชียร์อะไรรู้ไหม ฉันเชียร์สามถุง
เอามา
สามถุงนะคะจากปกติห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่ตอนนี้ เชียร์สามถุง
อ่า
บางคนอยากได้สามถุง ปกติสามถุงเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เกือบหกร้อย
ลดห้าสิบ
ปกติสามถุงเกือบหกร้อยอ่ะพี่แต่วันนี้เหลือเพียงแค่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สองเก้าเก้าตะกร้าขึ้นมาเลยสามถุงพี่รักบอสบิ๊กกดกาแฟพี่ไผ่ให้หน่อยครับ
เออ
รักเหล่ากงคนนี้
เหล่ากงเหล่ามา
รักเหล่ากงคนนี้กดกาแฟให้หน่อยครับ
ได้สองร้อยหกสิบเก้า
สามห่อสองร้อยหกสิบเก้าครับพี
โล ด
่
กดเลยค่ะรีบกดเลยนะคะสามกระสอบแบบนี้ได้สามสิบซองเล็กนะคะทานได้หนึ่งเดือนเต็ม
ใช่
นะจ๊ะ
ถุงหนึ่งมีกี่ซองครับถุงหนึ่งมีสามอ่าถุงหนึ่งมีชุดชุดนี้สามสิบซอง
สิบ
แค่แบร์
เออมี
มีแต่ภูแบร์มีไหม
มัน
มันจะมีแผลปุ๊บ
อ่ะ
ภูแบร์
เอ้ย
แบร์ภู
โอ้ย
โอ้
ภูแบร์อยู่ฟินคลับ
แคเบ
ล่าสุดเราเถียงกันเรื่องอะไรนี้แล้วนะ
เดี๋ยวขอย้ำก่อนขอย้ำกาแฟก่อนเนาะกาแฟของเราวันนี้นะครับผมฝากกาแฟพี่ไผ่ด้วยตัวนี้เป็น coffee จากพี่ไผ่พงศธรและเป็นเซรั่มจากพี่ไผ่พงศธรและนี่กันแดดจากพี่ไผ่พงศธรแล้วเจอกันใหม่วันต่อไปวันนี้มีงานที่ไหนนะ
ค่ะ
ลงล่อใส่กระทวนภู
โรงเล่าแสงจันทร์สุวรรณโอ้ยพูดไม่ได้ ผับแสงจันทร์สุวรรณภูมิ มันตีกันได้ภาควัวเป็นอันตราย
สามรอบแล้ว
นะ
ไม่พิมพ์ว่าภูเบียแล้วมันขึ้น
วันนี้ มันขึ้นมาภูแบร์จริงมันขึ้นเอา
ฟินคลับ
นี่พี่
หรือว่ามีคนเดียววะนางมีคนเดียวหรือเปล่า
และเจอกันใหม่สวัสดีจ้า